ตอนนี้นะผมอยู่ที่สถานที่รถไฟใหญ่ <laughs> ในกัมพูชาในกรุงพนมเปญนะเอ่อที่มันสถานที่รถไฟเอ่ออันนี้มันข้างหลังของสถานที่ แล้วก็เอ่อไปดูหน่อยละกันมันข้างหน้านี่มันเป็นข้างในอันนี้มันข้างหน้าที่นี่มันข้างหลังแล้วก็เหมือนอะไรนะเหมือนหัวลำโพง <laughs> ที่กรุงเทพแล้วแต่ว่าเล็กๆมากนะ <laughs> เออสายก็ไม่มีกี่สายเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดูหน่อยละกันเป็นยังไงเอออันนี้ร้อนมากนะเมื่อก่อนมันมีรถไฟจากที่บัวบัวเบ้นะบัวเบ้อารยประเทศนะไปพนมเปญนะเข้าไปกรุงเทพได้แต่ว่านี่ชายแดนมันปิดอะมันไม่ได้แล้วนะแล้วเราไปดูข้างในนะนี่จากประตูนี้เข้ามามีแต่แค่เคาน์เตอร์เล็กๆเอ่อเคาน์เตอร์อันเดียวเอ่อเคาน์เตอร์เล็กๆแล้วก็มันมีมีแต่แค่สองสองเส้นไปไปไหนอะไปสีหานุกเอ่อ the Northland the Southern Land เอ่อแล้วก็ข้างในก็เป็นเอ่อที่ cell card เอ่อ那个 SIM card center เอ่อที่ mobile phone นี่ข้างในเป็นแบบนี้แล้วนะมันเพราะว่ามันไม่มีเออตลกอันนี้มันเป็นข้างหน้าเออข้างหน้าของสถานีรถไฟเอ่อพนมเปญกัมพูชามันไม่มีอะไรแล้วนะเมื่อกี้เราก็ดูข้างในแล้วนะเราข้างหน้าก็เขียนว่าเนี่ยสถานีรถไฟก็เล็กๆเออแล้วข้างหน้ามีอันนี้แล้วก็มีตึกสูงๆฝั่งนี้ดูก็เหมือน ซี บี ดี นะอันนั้นไอ้อยู่ที่กัมพูชานี่ข้ามถนนก็ยาก <laughs> นี่มันที่นี่ขี่มอเตอร์ไซค์มันยังไงอ่ะมันมากกว่าที่ไทยนะนี่มันมันไม่จอดให้คนเดินไปก่อนไม่มีเลยมีแต่ก็ตู้ตู้รีบรีบไปเออข้างหน้านี่แค่นี้ป่ะไปเดินห้างไหนแล้วกัน